เอาไปเอามาดึกจนได้เนี่ย ว่าจะรีบกลับบ้านเนี่ย สุดท้ายก็ดึกอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เปิดประตูก่อน สวอปกล้องก่อน อืม ต้องไลฟ์ไลฟ์ ต้องไลฟ์สด กลับบ้าน อืม ช่วงนี้มัน ไม่มีใครแล้วเว้ย แค่หกทุ่มเอง เออ ทำไมเงียบไวจัง อืม เออ เออ ตอนนี้ก็หกทุ่มครึ่งนะครับ ที่ ประเทศอังกฤษ วันนี้คืนวันอังคาร อ๋อ เออ คืนวันอังคาร ทำไมมันเงียบไวจัง คนไปไหนหมด อืม นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ประเทศไทยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูซูชิ <coughs> อืม พาไปดูซูชิแล้วกัน ก็ อะไรเนี่ย หมุนติ้ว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 อยู่เนี่ย ขายอะไรเนี่ย เมจิกวะ อืม เจ้าของร้านใหม่ พูดดังไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้มันหกทุ่มแล้ว เออ ก็เดินกลับบ้านคนเดียว ก็อยากได้เงิน เงินหมื่นกับเขาอยู่นะเนี่ย นะ ก็อยากได้อยู่เงินหมื่นอ่ะ ตกลงจะได้ ได้วันไหนเนี่ย เห็นแถลงการณ์อะ แถลงการณ์เนี่ย เอา นู่นไตรมาสสามแล้ว เงินจะใช้ได้ไตรมาสสี่ โอ้ ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่รู้เรื่องด้วยหรอก ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่อ่ะ มันทำไมไม่พูดให้มันชาวบ้านชาวช่องเขาเข้าใจ อืม ทำไมพูดแต่เรื่องไอ้ไตรมาส ไตรมาสอะ อืม แท็กซี่ แท็กซี่เดี๋ยวนี้เป็นรถไฟฟ้ากันหมดแล้วนะครับ เออ วันนี้กลับดึก ที่จริง จะได้กลับตั้งนานแล้ว มัวแต่เล่นโทรศัพท์ ตรงนี้เป็นโรงแรม เออ โรงแรม เป็นโรงแรม บลูรูม เดี๋ยวเราจะเดิน ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ กลับบ้านคนเดียวก็ <laughs> เดินไลฟ์สดไปคนเดียวอย่างนี้แหละ เออ ช่วงนี้มันจะเข้าหน้าไอ้ spring summer แล้ว บรรยากาศมันก็จะดี ไม่หนาวมากเท่าไหร่ นะ ให้ดูนะ บรรยากาศ รอบๆ อืม กลางค่ำกลางคืน คืนนี้ไม่มีคนเลย ผู้คนไปไหนหมดนะ เออ มีแต่เสียงนก Seagull เขาเรียก seagull ดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับ เออ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะพาวิ่งไปดูบรร- บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก เออ บรรยากาศท้องทุ่งนา นะ เออ ช่วงนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวจากท่าน ท่านนายกทักษิณเลย เงียบมาก ทำไมท่านถึงได้เงียบขนาดนั้น เออ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านถึงได้เงียบแบบเงียบกริบอ่ะ อืม สอง สองสามอาทิตย์แล้ว ก็เออ หลายวันแล้วนะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์อ่ะ ท่านนายกทักษิณอ่ะ ช่วยออกมาพูดอะไรสักอย่างหน่อยเถอะ เออ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เศรษฐานะ วันนี้แถลงไอ้นโยบาย เออ เห็นแถลงนโยบายเงินหมื่นเนี่ย ก็แทบจะไม่ตอบคำถามนักข่าวอ่ะ ทำเป็นคน เออ ก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีความดูเหมือนมีความมั่นใจ มั่นใจอะไรเวลาพูดอ่ะ เวลาแถลงอ่ะ เออ เวลาแถลง แถลงข่าวหลังจากไอ้ประชุม ประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ปะ เออ ดูมีความมั่นใจมาก แต่เมื่อวานเนี่ย ต้องอ่านโพยตลอดเลย ตกลง ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย เป็นการเติมเงิน <laughs> เฉยๆใช่ปะเออเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต เติมเงินเนี่ยมันเหมือนไอ้ top up โทรศัพท์นะเว้ย เออ ตกลงไอ้ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตนี่เป็นการ top up เอ่อ บัตรโทรศัพท์ใช่ไหมเออ top up เงินโทรศัพท์ใช่เปล่า ฮะเออ นโยบาย คิดไม่เสร็จน่ะ เอาไปเอามา <laughs> เป็นนโยบายที่ ไม่รู้จะทำพากันทำยังไงก็ กระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็มายืนหน้าสลอนกันไอ้พวกคณะรัฐมนตรีอ่ะ มายืนหน้าสลอนนะ บอก เราจะเติมเงินเออเหมือนท็อป เหมือนเติมเงินบัตรโทรศัพท์อ่ะเหมือนเติมเงิน อินเทอร์เน็ตอ่ะ เออเติมเงินอินเทอร์เน็ต <laughs> มันมันมันใช่เหรอวะ แค่เติมเงินอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถึงกับต้องกู้เงินมาให้ชาวบ้านชาว ชาวช่องเลยเหรอ เดี๋ยวนะถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านก่อน เออ ถ้าจะไอ้เติมเงินหรือว่า top up ไอ้ โทรศัพท์ให้ชาวบ้านชาวช่องอ่ะ ไม่คงไม่ต้องถึงกับกู้เงินมามั้ง นี่เล่นกู้เงินมา เพื่อจะเติมเงินให้ ประชาชน เฮ้ถ้าเติมเงินให้ประชาชนแบบ เออ เพื่อให้มันเป็นพยัคฆ์หมุนเอ้ยพายุหมุนเศรษฐกิจอ่ะ มันจำเป็นต้องกู้ด้วยเหรอ เออหาแหล่งเงินที่ไหนมา ซูชิ อ้าวแมวอยู่ไหนอะ ไหนอะซูชิ เดี๋ยวไปตามหาซูชิก่อน อืม เดี๋ยวตามหาซูชิก่อน นะ ซูชิเป็นแมว ซูชิมาแล้ว <laughs> อืม ไปตามแมวมา เดี๋ยวนะ อ้าว มีคนรอ มีคนรอเจอซูชิ สงสัยไม่เห็นซูชิหลายวันนะ โอ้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  นี่ เมียว เมียว ซูชิมาแล้ว คุยหน่อยสิ ซูชิ Come on โอ้ สงสัยง่วงนอนแล้วมั้งเนี่ย มันเป็นแมวขี้เศร้ามากเลย ซูชิอะ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ จะคุยไหมเนี่ย วันนี้ตกลงจะคุยการเมืองไหม โอ้ แต่มันดึกแล้ว <laughs> เออ Say good night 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 อืม บายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ซูชิจะมาใหม่พรุ่งนี้นะครับ อะไรแล้ว หือ จะไปห้องน้ำเหรอ โอเค งั้น say bye bye good night อ๋อสวัสดีครับอ่าเซเซสวัสดีค่ะอ่าซูชิเซสวัสดีค่ะ <laughs> Come on. โอเค เซสวัสดีค่ะ อืมอยากไปเล่นแล้ว เอ้ยอย่าไปเกากระเป๋า ซูชิครับ <laughs> แมวแมวชื่อซูชิ อืมแต่ต้องไปแล้วเพราะว่ามันดึกแล้ว <laughs> พรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นไป ไปโรงเรียนไม่ทัน